ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังข่าวประจำวัน จังหวัดตรังเตรียมความพร้อมการจัดงานวันปักดำและงานประชาสัมพันธ์ข้าวเบายอดม่วงจังหวัดตรัง โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวเบายอดม่วง เพื่อรองรับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดตรัง นายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรัง และนางอุไรแสงภักดี หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ลงพื้นที่เพื่อเตรียมการจัดงานวันปักดำและงานประชาสัมพันธ์ข้าวเบายอดม่วงจังหวัดตรัง โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวเบายอดม่วงเพื่อรองรับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดตรัง โดยกำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แปลงนาบ้านหนองแสงหมู่ที่ สิบ ตำบลนาพระ อำเภอเมืองตรังโดยโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวเบายอดม่วงเพื่อรองรับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดตรัง กิจกรรมส่งเสริมการผลิตโดยขยายพื้นที่ปลูกข้าวเบายอดม่วงพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การขยายพื้นที่การปลูกข้าวเบายอดม่วงจังหวัดตรังให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตข้าวในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของข้าวเบายอดม่วง และได้บริโภคข้าวเบายอดม่วงที่ปลอดภัย พร้อมทั้งสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการทำนา ตลอดจนปลูกจิตสำนึกให้มีความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตไทย เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในองค์กรและนอกองค์กร ที่มีความเกี่ยวข้องกับเกษตรกรทำนา เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมอุดหนุนผลผลิตของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดตรังให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรและวิถีการทำนาในพื้นที่ รวมไปถึงองค์ประกอบของงานบูรณาการถ่ายทอดองค์ความรู้อีกด้วย